สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ A Lot of Car Channel นะฮะ วันนี้เมนูเด็กเต๊นท์ อี พี สอง ครับ จาก อี พี แรกที่ยอดวิวถล่มทลายประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าวิวได้ วันนี้ผมเลยมาทำ อี พี สอง เมนูเด็กเต๊นท์วันนี้นะครับ เป็นต้มยำปลากระป๋อง ใส่ใบกัญชา ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แล้วต้มยำปลากระป๋องเนี่ยผมไม่เคยทำจะลองทำครั้งแรกให้ทีมงานกินจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับเมนูเด็กเต๊นท์นะครับ วันนี้ต้มยำปลากระป๋องใส่ใบกัญชานะฮะ เครื่องปรุงมีนี่เลยครับ ปลากระป๋อง ใบกัญชา แล้วก็เครื่องต้มยำนะครับ เครื่องต้มยำเนี่ยข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง มีให้แต่ผมเพิ่ม texture นิดนึง กลัวว่าเดี๋ยวจะกินไม่ได้ ใส่เห็ดลงไปหน่อย เพื่อให้มีความกรอบนุ่มอยู่ในต้มยำปลากระป๋องใบกัญชาเมนูนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับผม เปิดไฟก่อน มันจะตะกุกตะกักจะติดขัดนิดหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่เคยทำเลย ต้มยำปลากระป๋องอะไรเนี่ย <laughs> ปลากระป๋องมันเหลืออยู่ที่บ้านอยู่ห้ากระป๋องมันก็สะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วปลากระป๋องมันอยู่ได้นานนะฮะ เริ่มแรก บูดยังวะ <laughs> ใส่ปลากระป๋องไปก่อนเลยครับผมจริงๆอะถ้าเป็นทำปลากระป๋องคนเดียวนะผมจะเทน้ำปลาเทซอสปรุงรสใส่เข้าไปเงี้ยแล้วก็ใส่ลงไป ถ้าทำยำปลากระป๋องนะ วันนี้ห้ากระป๋องครับ เพราะว่าทำกินกันหลายคน
ไป ใส่ปลากระป๋องไปก่อนนะฮะ เพิ่งดูคลิปจาก YouTube มาเมื่อกี้นี้เลย เอาเฮ้ย ไม่ออกเว้ย เอาไม่แดกแม่งไรสัส
ปลากระป๋องนะครับ อันนี้หลายยี่ห้อเลยนะบางเดือนมันก็เหลือซื้อยี่ห้อนี้ บางเดือนผมก็ซื้อยี่ห้อนี้ มันเหลือมาก็ใส่ใส่ไปไหม แต่มันไม่เสียหรอก เพราะว่าปลากระป๋องอยู่ได้ สามสี่ ปีอยู่ได้ อันนี้น่าจะสองปีกว่าเลย เริ่มต้นนะครับ ใส่ปลากระป๋องลงไปก่อน ให้มันได้ความร้อน ผัดมันให้ได้ความร้อนนิดนึงก่อน มันจะมีกลิ่นโชยออกมาของปลากระป๋องนะ ความร้อนได้ที่เริ่มเดือดแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่น้ำซุป กินหมูกระทะเหลือเมื่อวันก่อน แล้วหมูกระทะร้านนี้มันอร่อย น้ำซุปเขาอร่อยก็เลยเก็บไว้ ใส่ไปไม่มากครับเพราะว่าปลากระป๋องต้มยำของเราวันนี้กะว่าจะทำแบบข้นๆไม่ใช่แบบต้มยำแบบทั่วๆไปที่เขาจะเป็นน้ำๆหน่อยของเราเป็นแบบ จะมีออกแนวแบบครีมครีมนิดนึงครีมครีมจากปลากระป๋องครับ เออลืมเลย ฝาก ติดตามช่อง YouTube ของ A Lot of Car ด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไม่ต้องแชร์ก็ได้ครับ ว่ามันไม่ค่อยเป็นประโยชน์ ต่อส่วนรวมเท่าไหร่ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะถ้าชอบ ที่ผมเลือกปลากระป๋องวันนี้ เพราะว่ามันมีความเป็น red color หรือสีแดง ผมก็เชื่อมโยงกับรถของผมที่ร้านอยู่คันหนึ่งมีสีแดง นี่ครับ บี เอ็ม X วัน ครับผม BMW X วัน เป็นรุ่น S-Drive นะครับ หนึ่งจุดแปด ไอ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส อี แปดสี่ รูปลักษณ์เนี่ย บี เอ็ม เนี่ย X วัน เนี่ย ผมบอกได้เลยว่า จะให้เป็นรถครอบครัวก็ได้ จะให้เป็นรถแบบ city car มันก็ได้ มันใช้ได้ทั้งสองแบบ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สีเบจนี่เป็นออกสีครีมๆนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ คอนโซลเนี่ยเป็นแบบ black high gloss high gloss นี่คือคล้ายๆกับเขาเอาสีพ่นสีพ่นตัวรถนะครับ สีที่เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยมาใช้กับงานไม้ สีที่เป็นแบบสีรถยนต์ผสมกับงานไม้เนี่ย เวลามีรอยขีดข่วนเนี่ยมันจะเห็นไม่ค่อยชัดเหมือนกับสีที่เขาเอาไว้เคลือบไม้นะ เหมือนเคลือบไม้เหมือนกีตาร์อย่างเงี้ย ถ้าเราเอาเหรียญไปขูดนิดนึงมันขึ้นรอยแล้วนะฮะ อันนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะ พวงมาลัยเนี่ยหุ้มด้วยหนังแท้นะมาจากโรงงาน ส่วนประกอบเนี่ยภายในเนี่ยค่อนข้างใหม่เลยนะฮะ มันดูแลดีจากเจ้าของเก่าอยู่แล้วนะครับ รถมือสองเนี่ยถ้าเจ้าของลำดับแรกดูแลมาดีเนี่ย อาการมันจะฟ้อง อาการยังไงอะ ไม่โทรม พวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอย แบบขีดข่วนเบาะไม่ยับไม่ย่นฝ้าเนี่ยไม่มีขึ้นรานะฮะ คันนี้เนี่ยยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เป็นยาง Firestone โหยางค่อนข้างใหม่นะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้มาไม่ถึงปีเลยอะผมว่า ใช้ต่อได้อีกเป็นหมื่นโลนะ เพราะว่า ยางปีใหม่ๆเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้งานผมว่ายืดอายุ การใช้งานได้นานอยู่นะครับ ห้องเครื่องเดิมๆครับ สะอาด ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีรอยสนิม คันนี้เนี่ยตรวจสุขภาพจาก ขายดี Certify นะครับ มา warranty ว่าคันนี้สภาพดีจริงเขาเลย warranty มีใบ Certify ให้ แล้วก็มี warranty หลังการขายจาก My Car Service Plus นะครับ คันนี้เนี่ย warranty หลังการขาย หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โล น้อยไปไหมหนึ่งหมื่น โลเนี่ย ถ้าน้อยไปผมให้ สองหมื่น โลเลย ถ้าคุณบอกว่าคุณดูจากคลิปนี้มาแล้วบอกว่าอยากได้ สองหมื่น โล ผมให้เลย แต่ปกติเนี่ย My Car Service Plus เขาจะดูแล หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โลนะฮะ ต้มยำผมเริ่มแล้ว มันเริ่มเดือดแล้วครับผม เริ่มเดือดแล้วครับ ผมอยากให้มันเดือดเพื่อที่จะได้ความเข้มข้นจากจากปลากระป๋องนะครับผม น้ำปลากระป๋องเนี่ย ผมจะใส่น้ำไม่เยอะนะ จริงๆมันน้อยไปป่ะ เดี๋ยวผมเติมอีกนิดนึง อย่างนี้เนี่ย น้ำซุปนะครับ นี่ยังแข็งเลยเนี่ย มันจะเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอะ แต่ว่ามันสะอาดนะ ไม่ใช่ของเก่าแบบว่าค้างปีอะไรแบบปลากระป๋องไม่ใช่ อันนี้มันคือของสด เอารอมันเดือดหน่อย รอมันเดือดหน่อยครับ คันนี้ผมตั้งราคาไว้ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ กับสภาพนี้และราคานี้ไม่แพง แล้วดูแลหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเนี่ยสำหรับท่านที่กำลังหา X วัน อยู่นะครับ เอาไว้เป็นตัวเลือกเปรียบเทียบหลายๆคัน ถ้าท่านดูคันอื่นอยู่แล้วมาเจอคันนี้ เอามาเปรียบเทียบครับ มาดูมาทดลองขับก่อนได้นะฮะ เริ่มเดือดเลยนะครับ ในคลิปอะที่เขาสอนเขาจะใส่พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดก่อน แต่ว่าผมอะอยากได้ความเป็นกัญชากลิ่นกัญชา มันไม่เหมือนใบโหระพา ไม่เหมือนใบใบกะเพราอย่างเงี้ยที่มันให้กลิ่นแบบหอมๆสดชื่นอ่ะ อันเนี้ยผมตั้งใจที่จะให้มันเป็นแบบให้เป็นสมุนไพรที่กินเข้าไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันช่วยย่อยอาหาร มันช่วยลดปวดผ่อนคลายและเคลิบเคลิ้มแต่นี้ไม่ค่อยเคลิบเคลิ้มเท่าไหร่เพราะว่า ค่าความเข้มข้นของมันเนี่ยน้อย เขาเรียกว่าสาร ที เอช ซี แล้วก็สาร ซี บี ดี อย่างตัวใบเนี่ยใช้ได้ แต่เขาห้ามใช้ดอกนะ ดอกก้านอะไรอย่างเงี้ยมันมันเข้มข้นเขาห้ามใช้เกี่ยวกับการสันทนาการหรือทำให้เมาเคลิบเคลิ้มเนี่ยแต่นี่ปรุงอาหารจริงๆบ้านเราอ่ะเขาใช้กันมานานแล้วเขาใช้ปรุงอาหารกันมานานแล้วใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่อะไรเงี้ยที่คุณกินแล้วหิวน้ำอ่ะบางทีอาจจะไม่ใช่ผงชูรสก็ได้นะผมใส่ไปก่อนเลย ให้น้ำจากใบกัญชามันเป็นเนื้อเดียวกับน้ำซุป เดี๋ยวกินแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงผม search มาแล้วนะว่าปรุงอาหารด้วยใบกัญชาเนี่ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่ผิดแล้วนะฮะเพราะว่ากัญชาเนี่ย ไม่อยู่ในหมวดของสารเสพติด ประกาศกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาไม่ให้กัญชาเนี่ยเป็นสารเสพติดแล้วเอามาใช้ประกอบอาหารได้แต่ถ้าคุณจะใช้พวกดอกพวกใบ หรืออะไรเงี้ยต้องขออนุญาตเขาก่อนหรือคุณจะปลูกที่บ้านก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนเขาถึงจะให้ปลูกของผมเนี่ยข้างๆบ้านน่ะ ให้มา ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าผมจะได้ปลอดภัย ข้างบ้านให้มา ให้มาปรุงอาหารมันก็น่าจะทำให้สุขภาพเราดีขึ้น เราใส่ใบกัญชานะฮะ อันดับต่อมานี่เลยเครื่องต้มยำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข่าผมใส่เยอะๆเลยนะ ตะไคร้ ใบมะกรูดฉีกนิดนึง นะฉีกไว้ให้มันหอมๆตัวนี้เนี่ยสดชื่นแน่นอน ได้ความเคลิบเคลิ้มจากใบกัญชาแล้วเนี่ยได้ความสดชื่นจากใบมะกรูด หอมแดง ใส่ไปหมด คลุกเคล้าให้เข้ากันส่วนผสมมันเนี่ยมันเหมือนรถยนต์ ที่มันมีส่วนผสมของห้องเครื่อง เบาะหลังคาล้อและสิ่งต่างๆ สำหรับ A Lot of Car นะครับที่นี่เนี่ยเรา warranty ทุกคันหลังการขาย มีชนมีจมน้ำมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำเรารับซื้อคืนเต็มราคาเพราะว่าก่อนที่เราจะซื้อเข้ามาเนี่ยเรามีทีมงานตรวจสอบอยู่แล้วว่าถ้ารถอุบัติเหตุเนี่ยผมไม่เอานะ ซื้อมาขายเนี่ยได้กำไรแต่ว่าผม บาปกรรมอ่ะไม่เอาที่อื่นทำ ผมก็เชียร์ให้อย่าทำนะ ใครทำอยู่อย่าทำเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่รถอุบัติเหตุหนักๆพลิกคว่ำอ่ะให้เขาไปทำเป็นอะไรไปทำเป็นซากเป็นอะไรหรือไปทำเป็นหุ่นยนต์อะไรอย่างนั้นก็ได้แต่อย่าเอามาประกอบร่างให้มันเป็นรถที่ไม่สมบูรณ์แล้วเอามาขายเขาเพื่อที่จะมีกำไรเยอะๆเอา A Lot of Car ไม่มีครับที่นี่ warranty แน่นอนครับด้วยประสบการณ์ไม่ต้องบอกแล้วว่ามันกี่ปีแต่ว่าด้วยความจริงใจที่เรามีให้เนี่ยผมว่าไว้ใจได้ไว้ใจได้ที่จะซื้อรถหรือให้เราแนะนำรถที่คุณอยากได้จาก A Lot of Car นะครับ ผมเทน้ำซุปอีกหน่อย ทีมงานบอกว่าอย่าใส่น้ำแข็งลงไปเด้อ ไปเลย ลองก่อน
ไม่ใช่เนื้อปลานะครับ
นี่ไม่ใช่เนื้อปลานะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งกับน้ำซุปผมแช่ฟิตไว้เพื่อความสดรอแป๊บนึงครับ
แม่งแม่งเหมือนปลาเลยว่ะ
นี่นี่นี่ตัวนี้นี่ cannabis cannabis สาร ซี บี ดี เนี่ยผมว่าน่าจะเต็มกระทะเลย ตัวนี้ผมใส่พวกเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปต้มสักพักหนึ่งเพื่อให้มันมันหอมมันสดชื่นฮะก่อนที่จะปรุง นี่นะครับ เจ้าของ A Lot of Car นะครับ เริ่มเดือดแล้วครับผมต้มมาเป็นเวลาสักพักหนึ่ง ผมชิมแล้วเมื่อกี้นี้ชิมแล้ว กลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะออกเลยแต่ผมรู้สึกว่ามันอยากหัวเราะ <laughs> ไม่มีไม่มี ไม่มีอาการรู้สึกอยากหัวเราะนะคือใบเนี่ยมันไม่ได้ออกฤทธิ์เข้มข้นเหมือนดอกหรือก้านหรือส่วนอื่นๆใบมันจะน้อยที่สุด ส่วนใหญ่ เขาจะเอาไปตากแห้งแล้วชงดื่มเป็นชาก็มีนะใบมันช่วยกระตุ้นนะระบบร่างกายเขาเรียกว่าสาร เอนคาโดมินอย <laughs> จริงๆเรียกว่าสารเอนโดคาดามินอยนะฮะคุณก็ถ้าอยากรู้ว่าสารเอนโดคาดามินอยเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยก็ลองไป search ดูใน Google อีกทีนะครับ มาถึงรถอีกทีนึงครับผม คันนี้นะมันเป็นพวงมาลัยยังไม่ servo นะพวงมาลัยมันยังเป็นพวงมาลัยหนักๆอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลำบากต่อการใช้งานอะไรมันก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่เวลาคุณขับเร็วๆอ่ะ พวงมาลัยหนักมันได้เปรียบนะมันจะไม่มันจะไม่ลั่นอ่ะมันจะไม่กระชากเวลาแบบเจอน้ำฝนตกแล้วลื่นหรือเวลาขับเร็วๆแล้วต้องหลบอะไรเงี้ยมันจะมันจะไม่กระชากเหมือน พวงมาลัยที่มันเบากว่าแต่ผมไม่ได้บอกว่าพวงมาลัยที่เบากว่าไม่ดีนะอันนั้นนะเป็นรุ่นที่พัฒนาแล้วแต่ผมคิดว่าพวงมาลัยหนักอันเนี้ยมันก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานอ่ะแค่มันหนักกว่าแต่ไม่ถึงขั้นแบบไม่มี power เหมือน power นะไม่ใช่นะมันก็ยังใช้งานได้เบาอยู่แต่หนักกว่าถ้าเทียบกับ รุ่นที่พัฒนาแล้วนะครับอันนี้ในปี สองพันสิบเอ็ด ครับราคา ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทมีใบ Certify จากขายดี ดอท คอม นะฮะแล้วก็ดูแลหลังการขายโดย ไมคาสวิตพัทนะครับ นี่ก็ต้มมานานแล้วเนี่ยปรุงเลยดีกว่าใส่พริกไปเลยครับผม โหนี่แม่งเผ็ดแน่ พริกน้ำปลา จริงๆผมเคยเป็นลูกมือให้กับร้านอาหารร้านหนึ่งที่ภูเก็ตนะครับเขาจะสอนผมเวลาทำต้มยำหรือทำยำเนี่ยเขาให้ตวงหนึ่งต่อหนึ่งเช่นพริก หนึ่งทัพพีก็ต้องใส่มะนาวหนึ่งทัพพีแล้วก็ต้องใส่น้ำตาลและน้ำปลาหนึ่งทัพพี ผมก็ใช้สูตรนั้นมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วนะ ตอนนี้ร้านร้านนั้นก็ ที่ภูเก็ตที่ผมเป็นลูกมือก็ปิดไปแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะว่าใช้สูตรหนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่าผมก็เลยใช้สูตรนั้นมาแต่ว่ามันก็อร่อยนะมันก็อร่อย น้ำตาลเพื่อเพิ่มความหวานแต่จริงๆอ่ะ ปลากระป๋องอ่ะมันออกหวาน หวานเปรี้ยวปะ หวานเปรี้ยวอยู่แล้วเราจะไม่ใส่มะนาวเยอะแต่ว่า ก็ใส่เท่าที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะสมสองทัพพีแล้วกันเพราะว่าไอ้นี่ปลากระป๋องตั้งห้ากระป๋องอ่ะ สองทัพพีแถมนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวลองชิมดูอีกที เห็ดมีนะเอาไว้เป็น texture ใส่ไปเลย อันนี้ไม่ใช่เห็ดเมานะเห็ดอะไรวะ เห็ดฟางนะเห็ดฟางนะครับผมเอาไว้แบบเวลาเคี้ยวมันจะมี texture นิดนึงนุ่มกรอบนี่ครับ สมาชิกที่รอดื่มด่ำกับ ปลากระป๋องกัญชาของเรานะครับ พร้อมกันแล้วนี่น่าจะพอนะหกเจ็ดคน เดี๋ยวผมชิมก่อน เฮ้ยดี ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วอะย้ำอีกทีนะครับผม บี เอ็ม X วัน นะครับเป็นรถในฝันของใครหลายคนเลย มาให้จับจองในราคาไม่ถึง หกแสน ดูแลหลังการขายให้ด้วยคู่มือ book service หรือสมุดรับประกันนะฮะยังอยู่ครบกุญแจสำรองก็มีให้ครบนะครับก่อนที่เอามาขายผมได้ทดลองขับอยู่ สองสาม วันแล้วขับดีมากขับปกติถ้าจะให้ผมบอกข้อเสียของ X วัน นะครับข้อเสียคือมันเล็กกว่า X สาม ข้อเสียของ X สาม คือเล็กกว่า X ห้า นี่คือข้อเสียของมัน เดี๋ยวผมขอชิมอีกทีนะนี่เยอะหน่อย หืมดี <laughs> มัน มันไม่ได้มีสารเข้มข้นอะไรที่สามารถ ทำให้เราหัวเราะได้ขนาดนั้นนะครับแค่กินเป็นยาไม่ได้กินเป็นสันทนาการครับวันนี้เมนูต้มยำปลากระป๋องใส่ใบกัญชา ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ใน YouTube นะครับ หรือติดตามช่อง Facebook ของเรานะครับ A Lot of Car หรือ ไอ จี นะครับ ผมจะขึ้นไว้ให้ว่า ชื่ออะไร แล้วจะเจอเราที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับ อาหาร หรือจะเป็นคอนเทนต์ต่างๆ ถ้าคิดออกในในอนาคตแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ดู ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ